สวัสดีครับเรื่องดังหลังข่าววันนี้วันจันทร์ที่ 27 มีนาคม 2566 คุณผู้ชมอยู่กับผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศนะครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมสดๆนะครับผ่านทาง NBT ช่อง 2 2HD แล้วก็ที่กำลังดูผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจ Live NBT2HD เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันได้ในช่องทางแชทกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ปีนี้ ฤดูฝุ่นมันดูยาวนานเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะกับพี่น้องชาวเหนือเรียกได้นะครับว่าตลอดทั้งวันนี้เรื่องดังในทุกสื่อที่นอกจากประเด็นทางการเมืองแล้วก็คือประเด็นของฝุ่นพิษฝุ่นจิ๋วตัวร้ายอย่างเจ้า PM 2.5 ครับ จู่ๆก็กลับมาป่วนภาคเหนือจนวิกฤตดูจากภาพที่ถ่ายบรรยากาศมานะครับยังรู้สึกแสบคอแสบจมูกแทนพี่น้องชาวเหนือจริงๆครับโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกับท้องฟ้าช่วงกลางวันเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกควันจากฝุ่นซึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือว่าเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันมีขนาดเล็กมากๆนะครับเล็กเสียจนสามารถทะลุแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือดฝอยเข้าสู่ปอดเข้าสู่หัวใจสู่อวัยวะภายในของเราได้ในทันทีคนที่น่าห่วงมากๆก็คือกลุ่มเด็กครับโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับที่เขาอาจจะไม่รู้ว่านี่ก็คือหมอกบางคนก็ไม่ได้สวมแมสด้วยซ้ำแต่ตรงนี้ไม่ใช่หมอกทั่วไปที่เกิดขึ้นในภาคเหนือครับเมื่อไม่มีการสวมหน้ากากกรองฝุ่นหรือต้องออกจากบ้านไปเสี่ยงอันตรายอย่างมากนะครับกับทั้งเด็กแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจในโซเชียลบางบ้านเนี่ยครับในที่เชียงรายเนี่ยก็มีการโพสต์ไปจนถึงนะครับว่าซื้อเครื่องกรองอากาศมาใช้ในบ้านแล้วกว่า 20 ตัวจากสภาพอากาศที่เลวร้ายจากฝุ่นพิษในช่วงนี้ซึ่งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษรายงานนะครับว่าวันนี้ฝุ่นเกินมาตรฐานปกคลุม 21 จังหวัดของไทยพูดง่ายๆนะครับก็ว่ามีจังหวัดที่ขึ้นสีแดงมีมากถึง 21 จังหวัดนั่นเองบางจังหวัดไปถึงม่วงเข้มก็มีครับโหดจัดจริงๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากข่าวก็คือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตัวเลข PM 2.5 ช่วง 7 โมงเช้าวันนี้ทะลุ 500 กว่าไปแล้วนะครับช่วงบ่ายทะลุซัดไป 800 ก็มีซึ่งถ้านับรวม PM 10 เมื่อช่วงเช้านะครับตัวเลขทะลุไปถึง 600 กว่าๆเลยทีเดียวครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาเร่งแก้ไขปัญหาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในเมื่อเราบังคับให้คนเผาป่าทั้งในบ้านเราเองรวมไปถึงเพื่อนบ้านเนี่ยหยุดเผาไม่ได้ผลนะครับแต่เชื่อนะครับว่าทุกหน่วยเองก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องแนะนำช่วยเหลือประชาชนเรื่องของการป้องกันตัวจากฝุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับ ล่าสุดครับหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ขึ้นบินนะครับส่งเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการทำฝนเทียมเหนือพื้นที่ป่าเพื่อหวังจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดโอกาสการเกิดไฟป่าโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ต้องเผชิญกับฝุ่นควันหนาแน่นที่สุดในรอบหลายปีแต่คุณผู้ชมครับฝนเทียมก็ใช่ว่าจะขึ้นบินปุ๊บฝนมันจะตกลงมาปั๊บไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องมีเมฆมีความชื้นในอากาศแล้วก็มีลมที่พอดิบพอดีวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ทั่วไทยซึ่งวิกฤตหนักในพื้นที่ภาคเหนือประชาชนที่นั่นได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างไรแล้วบ้างครับติดตามได้จากเรื่องดังหลังข่าวในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับ1 #save แม่สายครับต้องบอกครับว่าหนักหนาสาหัสเหลือเกินครับเมื่อวานนี้ก็พบค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสูงกว่าค่ามาตรฐานเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของประเทศไทยถึง 9 เท่าและก็สูงกว่าค่าแนะนำขององค์การอนามัยโลกถึง 32 เท่าเลยนะครับส่วนวันนี้เองฝุ่นยังหนามากกว่า 500 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรช่วงบ่ายนี่ 800 ซัดเข้าไปครับเช็คค่าฝุ่นจากเว็บ Air4 ไทยพบนะครับว่าช่วงบ่ายๆที่บริเวณสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายนะครับตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย PM 2.5 อยู่ที่ 543 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนคุณภาพอากาศนะครับ AQI อยู่ที่ 653 แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนล่าสุดช่วงบ่ายแก่ๆพุ่งไปถึง 700 ถึง 800 เลยทีเดียวนะครับส่วนข้อมูลย้อนหลังจะพบว่าค่าฝุ่นโซนสีแดงที่อำเภอแม่สายนั้นเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาเรียงลำดับไล่เรียงความแดงสู่การเป็นสีม่วงเข้มก็ไล่ตั้งแต่ 265 405 461 583 และ 656 จนไปถึง 700 ถึง 800 ในวันนี้ซึ่งก็ถือว่ามีมลพิษสูงกว่าเมื่อวานอีกนะครับเมื่อวานนี้ 26 มีนาคมนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยท่านอธิบดีกรมอนามัยท่านบอกครับว่าจากการเฝ้าระวังสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กช่วงสัก 5 โมงเช้าเมื่อวานนี้ 26 มีนาพบว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสูงถึง 480 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในพื้นที่ตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายที่เชียงรายซึ่งสูงกว่าค่ามาตรฐานเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของไทยเราถึง 9 เท่าและก็สูงกว่าคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกถึง 32 เท่านะครับโดยสภาพเมืองแม่สายทั้งเมืองในปัจจุบันเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันอย่างหนาแน่นส่งผลให้ทัศนวิสัยในการขับขี่รถมองไปไกลได้ไม่ถึง 100 เมตรเท่านั้นนะครับและผลจากการที่ค่าฝุ่นเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยทำให้วันนี้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีประกาศให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยปฏิบัติงานในรูปแบบ Work from Home ครับส่วนนักศึกษาเองก็ให้เรียนออนไลน์แทนที่จะมาเรียนที่สถาบันเนื่องจากสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คือตั้งแต่ 27 จนถึง 29 มีนาคมนั่นเองแล้วก็ให้กลับเข้าปฏิบัติงานณสถานที่ทำการปกติในช่วงวันที่ 30 มีนาคมนะครับด้านโรงพยาบาลแม่สายคุณผู้ชมได้เปิดคลินิกมลพิษเพื่อรองรับดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงครับหากมีอาการกำเริบขึ้นมานั้นสามารถเข้าไปใช้บริการที่คลินิกได้นอกจากนี้นะครับเขายังมีห้องปลอดฝุ่นไว้ให้บริการประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการเข้ามาใช้บริการหากสงสัยครับว่ามีอาการจากกำเริบหรือไม่นั้นสามารถมาใช้บริการโดยจะเปิดตัวรักษาเฉพาะในเวลาราชการเท่านั้นส่วนเด็กแรกเกิดแรกคลอดเนี่ยหลายคนเป็นห่วงมากๆนะครับเพราะเขาสวมหน้ากากไม่ได้เหมือนเราก็จะได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 หรือไม่นั้นนะครับทางห้องคลอดของโรงพยาบาลก็เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศนั้นสามารถกรองได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ทางโรงพยาบาลนั้นยังได้เพิ่มเครื่องกรองอากาศเข้าไปอีกนะครับเชื่อว่าน่าจะช่วยลดจำนวนฝุ่น PM 2.5 ดูแลเด็กๆได้พอสมควรขณะที่ชายแดนไทยเมียนมาคุณผู้ชมทางด้านอำเภอแม่สายเนี่ยเกิดไฟป่าในประเทศเพื่อนบ้านลามมาไหม้ป่าริมถนนเลียบตะเข็บชายแดนนะครับจำนวน 2 จุดด้วยกันบริเวณระหว่างบ้านผาหมีตำบลเวียงพางคำแล้วก็บ้านผาฮีตำบลโป่งงามนะครับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าพื้นที่ทรงงานดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริทหารกองกำลังผาเมืองฝ่ายปกครองแล้วก็ชาวบ้านจิตอาสาระดมกำลังนำเครื่องไม้เครื่องมือแล้วครับไปเร่งดับไฟเพราะว่าเกรงว่าหากมีสะเก็ดไฟลอยมาข้ามถนนมาไหม้ป่าในฝั่งไทยก็จะสร้างความเสียหายได้อย่างมากกว่านี้แน่นอน โดยช่วงนี้ครับเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ชาวบ้านจิตอาสาเขาผลัดเปลี่ยนเวรยามหมุนเวียนกันมานะครับเฝ้าระวังไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านตามแนวถนนเลียบตะเข็บชายแดนรอยต่ออำเภอแม่สายกับอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งก็เป็นพื้นที่เสี่ยงตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นอกจากเชียงรายแล้วคุณผู้ชมเกือบทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยพุ่งสูงเกินมาตรฐานในระดับสีแดงเช่นเดียวกันรวมไปถึงบางจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ กรมควบคุมมลพิษเขารายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่า 17 จังหวัดภาคเหนือนั้นมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย 15 จังหวัดวัดได้ระหว่าง 54 ถึง 550 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวครับ โดยมีจังหวัดที่มีค่าฝุ่นสูงระดับสีแดงก็คือเกิน 90 ไมโครกรัม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ 9 จังหวัดด้วยกัน จังหวัดที่มีค่าฝุ่นสูงสุดอยู่ที่เชียงรายครับ ที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายวัดได้ 550 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาครับคือที่เชียงใหม่ระดับ 200 ถึงเกือบ 300 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับตามมาด้วยแม่ฮ่องสอนก็อยู่ที่ 300 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร น่านอยู่ระดับเกิน 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ นอกนั้นก็มีที่พะเยาแพร่ลำปางลำพูนอยู่ในระดับ100 กว่าๆนะครับ แล้วก็ที่กำแพงเพชรอีก 90 กว่าๆและอีก 7 จังหวัดก็เป็นระดับสีส้มนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในตัวเมืองเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวนั้นช่วงกลางวันที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าท้องฟ้ามีฝุ่นปกคลุมหนาตากว่าทุกวัน ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยขุ่นมัวไปทั่วทั้งเมืองแล้วครับ แล้วก็มีกลิ่นของควันไฟป่าอย่างชัดเจน โดยวันนี้นะครับท่าอากาศยานเชียงใหม่เขาต้องเปิดระบบสัญญาณนำร่องในการขึ้นลงของอากาศยาน แต่ตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบกับการบินนะครับสำหรับค่า PM 2.5 ในตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ระหว่าง 107 ถึง 118 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อช่วงเช้านะฮะ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยของศูนย์ข้อมูลเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขารายงานคุณภาพอากาศเมื่อเช้าในพื้นที่อำเภอเชียงดาว พบว่า PM 2.5 ที่นั่นอยู่ระหว่าง 570 ถึง 693 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงมากๆ ม่วงเข้มเลย ฝุ่นที่ปกคลุมเนี่ยทำให้ชาวบ้านบางคนเนี่ยสำลักควันครับ มีอาการแสบตาแสบจมูก หายใจไม่สะดวกถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัย โดยเว็บไซต์ IQ Air เนี่ยเขาจัดอันดับให้เชียงใหม่นั้นมีคุณภาพอากาศแย่อันดับหนึ่งของโลกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วคุณผู้ชม นอกจากพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านผมเองนะครับก็ยังมีหลายจังหวัดครับค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเกินมาตรฐาน ข้อมูล Air 4 ไทยช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดง 4 จังหวัดคือที่บึงกาฬหนองคาย นครพนม แล้วก็จังหวัดเลยนะครับซึ่งสภาพอากาศในจังหวัดหนองคายคุณผู้ชมโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำโขงแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันติดต่อกันมาเป็นวันที่ 3 แล้วครับซึ่งฝุ่นควันที่ปกคลุมส่วนใหญ่นั้นคาดว่าถูกลมเนี่ยพัดมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ขณะนี้มีปัญหาไฟป่า เนื่องจากพบว่ามีจุดความร้อนกระจายตัวอยู่เป็นจำนวนมาก ในบางจุดเนี่ยมองเห็นกลุ่มควันแล้วก็เพลิงไหม้ตามภูสูงนะครับส่งผลให้มีปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในเขตตำบลมีชัยเทศบาลเมืองหนองคายค่าสูง 139 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพิ่มสูงขึ้นจากช่วงเดียวกันของเมื่อวานนี้ครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองที่มีการสะสมปริมาณสูงในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเรื่องนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยท่านออกมาเตือนนะครับว่านอกจากจะส่งผลให้มีอาการอย่างเช่นแสบตาคันตาตาแดงระคายเคืองผิวหนังไอหายใจลำบากรวมไปถึงแน่นหน้าอกแล้วนะครับผู้ที่มีโรคหัวใจ แล้วก็รวมไปถึงมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะอาจจะมีอาการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นตามมาด้วยแล้วก็หากได้รับปริมาณมากในระยะยาวฝุ่น PM 2.5 จะทำให้เกิดอาการอักเสบภายในร่างกายของเราเข้าไปทำลายระบบต่างๆในเซลล์ของปอดทำให้เกิดโรคที่ระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดและอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งในระยะยาวต่อไปได้ด้วยนะครับทั้งนี้ข้อมูลจากการเฝ้าระวังอาการตนเองของประชาชนในระบบ 4 Health PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ก็พบนะครับว่าประชาชนนั้นมีอาการที่เกี่ยวข้องกับการรับสัมผัสฝุ่นถึง 73.2% นะฮะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์โดยเฉพาะในกลุ่มอายุ 5 ถึง 14 ปีและรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยการเฝ้าระวังและดูแลสุขภาพในช่วงที่มีฝุ่นก็คือลดระยะเวลาหรือว่างดการออกนอกอาคารโดยไม่จำเป็นนะครับงดการออกกำลังกายกลางแจ้งก็เน้นให้อยู่ในบ้านก็จะต้องปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดและก็หากออกนอกบ้านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นไว้ด้วยครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะครับทำให้โลกโซเชียลเนี่ยแห่กันแชร์นะครับถึงผลการกระทบต่างๆที่ประสบพบเจอมานะครับรวมไปถึงเสียงเรียกร้องคุณผู้ชมมีสะท้อนออกมาเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ว่าเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วด้วยครับ อย่างใน Facebook กลุ่มชุมชนคนแม่สายครับมีการรีรันภาพเมื่อปี 59 เป็นภาพประชาชนหลายคนออกมาถ่ายภาพกับตัวเองพร้อมกับมีข้อความว่า Pray for แม่สายนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ก็หนักหนาสาหัสไม่ต่างจากปีนี้รวมไปถึงภาพเมื่อปี 63 ก็สาหัสเช่นเดียวกันซึ่งในข้อความก็บอกแบบนี้นะครับว่าปีอื่นๆเนี่ยก็มีฝุ่นควันนะใช่ว่าจะไม่มีแต่เราโชคดีที่ปีนั้นๆเนี่ยมีฝนลงมาช่วยคลี่คลายแต่ปีนี้ไม่เป็นเช่นนั้นเราเผชิญกับค่าฝุ่นระดับเลวร้ายมากๆมาระยะยาวหลายสัปดาห์แล้วและไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า Pray for แม่สายและแฮชแท็ก Save แม่สายด้วยครับขณะที่เพจเรียนหมอเขามีการโพสต์ครับเป็นภาพของเด็กเล็กคนหนึ่งนั่งอยู่ภายในห้องที่มีเครื่องฟอกอากาศจำนวนมากพร้อมข้อความระบุนะครับว่าแค่ห้องกินข้าว1ห้องเนี่ยใช้เครื่องฟอกอากาศ9เครื่องครับทั้งบ้านมี20กว่าเครื่องยังสู้ไม่ไหวพยายามแค่ไหนก็สู้คนเผาไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองกันเต็มที่แล้วก็น่าเศร้าใจจริงๆเขาโพสต์อย่างนั้นครับผู้ขอมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องต่างๆนะครับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะฮะเมตตาช่วยเหลือพวกเราด้วยพร้อมทั้งอยากให้ปัญหานี้ถูกผลักดันเป็นวาระแห่งชาติต่อไปส่วนเพจ Facebook ครับเพจดร.กล้วยครับได้โพสต์ภาพของเครื่องฟอกอากาศซึ่งทำงานอยู่ในห้องคลอดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับแสดงให้เห็นถึงค่าฝุ่นที่เกินมาตรฐานถึง 389 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยทางเพจนั้นระบุบอกข้อความนะครับว่าห้องทารกแรกคลอดในวันที่หมอกควันหนักหนาสาหัสที่เห็นเป็นโรงพยาบาลที่แอดมินปฏิบัติหน้าที่อยู่วันนี้เด็กแรกเกิดต้องมาพบเจอกับมลพิษแบบนี้ปอดน้องๆก็เพิ่งเริ่มทำงานวันแรกขณะใช้เครื่องฟอกหลายตัวและยังมีเด็กๆในหอผู้ป่วยในอีกอย่างที่รู้ครับเราใส่แมสให้เด็กไม่ได้แถมเรายังทำได้แค่บรรเทาด้วยเครื่องฟอกอากาศแต่ภาวะแบบนี้หมอก็ไม่รู้จะปกป้องดูแลเด็กๆยังไงแล้วสงสารจังลูกพร้อมกับปิดท้ายด้วยแฮชแท็กว่าฝนรีบมาช่วยเราด้วยนะ คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว NBT ของเราเนี่ยได้พูดคุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายถึงสถานการณ์ฝุ่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่สายซึ่งท่านก็บอกนะครับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเผาป่าทั้งในบ้านเราของเราเองแล้วก็รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทางจังหวัดน่ะได้มีการทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วด้วยนะครับนอกจากนี้ท่านรองผู้ว่ายังบอกอีกนะครับว่าสาเหตุหลักๆก็มาจากการฝ่าฝืนข้อห้ามที่ไม่ให้มีการเผาป่าในพื้นที่ขณะที่การช่วยเหลือก็ได้เร่งดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้ไปฟังนายวราดีศรอ่อนนุชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพูดถึงประเด็นนี้
จริงๆแล้วแม่สายเนี่ยจะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางจังหวัดทำท่านผู้ว่าได้ทำหนังสือไป ถึงท่านผู้ว่าของจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับ ขอความร่วมมือ
ค่ะ
นะครับในทางสปป.ลาวได้ทำหนังสือไปที่แขวงบ่อแก้วเหมือนกัน คือในพื้นที่ของแม่สายเองนะครับ ก็น่าจะมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ส่วน ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็เกิดในพื้นที่เองครับผมก็ตอนนี้เนี่ยพยายาม ระดม หน่วยที่จะดับไฟนะครับเข้าไป แล้วก็ตั้ง ศูนย์บัญชาการอยู่ใกล้ที่เหตุการณ์ครับคือการดำเนินการนะครับก็เป็นไปตามแผนนะครับ คือจะต้องมีการ พ่นน้ำนะครับแล้วก็ มีการติดสเปรย์สปริงเกิลเพิ่มเติมนะครับพ่นน้ำนี่พ่นทั้งวันนะครับ3 เวลา แล้วก็ช่วงเช้ามืดด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะ จับค่า PM 2.5 ไม่ได้แต่ได้น่าจะได้จาก PM 10 นะครับผมแล้วก็มีการจัดทำ clean room นะครับเพิ่มเติมจากเดิมตามแผนเนี่ยจะมี clean room ที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาล ตำบลนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ นะครับตอนนี้ก็จะเพิ่ม ในระดับหมู่บ้านครับผมต้องเรียนตรงๆว่าตอนนี้เนี่ย ที่ก่อให้เกิดปัญหาอยู่ปัจจุบันคือพวกที่ฝ่าฝืนอยู่ครับท่านครับ
อ๋อ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปดับทีนี้ก็ พวกที่จุดก็ยังจุดอยู่ครับ แล้วก็
ค่ะ
ในการจ้าง พวกที่หาของป่าเนี่ย ยังมีส่วนที่ ยังจ้างไม่ทั่วถึงนะครับในบางที่บางอบทครับ
ค่ะ
<laughs> ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้กล่าวถึงปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เตรียมในเรื่องของการรักษาพยาบาลดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับมีการสั่งเวชภัณฑ์ออกมาดูแลเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเต็มที่ครับไปฟังรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ก็เตรียมในเรื่องของการ รักษาพยาบาลดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ในเรื่องของการ สั่งพวกเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ดูแลเรื่องโรคทางระบบทางเดินหายใจกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ มีการเตรียมพร้อมนะ
เชียงรายนี่ถือว่าน่ากลัวสุดไหมคะตอนนี้หรือว่ามีจังหวัด
ก็ตอนนี้สภาพมันก็เป็นแบบ แทบจะทั้งประเทศเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ ทางท่านปลัดกระทรวงท่านก็ยืนยัน มาตลอด ตอนนี้งาน ที่เป็น ภารกิจหลักเนี่ยนะครับ ภารกิจประจำเนี่ยผมก็ได้ แจ้งให้ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้ท่านได้ดำเนินการได้อย่างเต็มที่เลย
จากปัญหาหมอกควันแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 นะครับที่อำเภอแม่สายนี่ก็มีความเคลื่อนไหวจากเครือข่ายภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนในอำเภอเขาออกมาเรียกร้องให้ทางการนั้นแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างเร่งด่วน เพราะว่ากำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน พร้อมทั้งเสนอให้ภาครัฐนะครับแก้ปัญหาระยะยาวยกระดับการแก้ไขปัญหาไปสู่ระดับภูมิภาคอาเซียนให้ได้โดยเร็วครับ เครือข่ายภาคเอกชนและภาคประชาชนชาวอำเภอแม่สายที่เชียงรายเขาบอกแบบนี้ครับว่าปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันทั้งที่เกิดขึ้นในไทยแล้วก็ข้ามแดนเนี่ยส่งผลให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่แม่สายอยู่ในระดับสูงมากแล้วก็เกินมาตรฐานติดต่อกันเกิน 7 วันคุณภาพอากาศที่เลวร้ายส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็รุนแรงต่อสุขภาพการใช้ชีวิตของประชาชนประจำวันนะครับรวมไปถึงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่เป็นอย่างมากเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเชียงรายเนี่ยนะฮะพร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมายังไม่เห็นการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเครือข่ายภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนชาวอำเภอแม่สายเขาเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่น PM 2.5 อย่างเร่งด่วนแล้วก็จริงจังมีการเรียกร้องออกมาเป็น2ระยะด้วยกันนะครับก็คือระยะแรกนั้นหรือว่าระยะเร่งด่วนนั้นสำหรับภาวะวิกฤตเนี่ยให้ภาครัฐประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินทันทีเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้หน่วยงานต่างๆสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเช่นหน้ากากอนามัยยาเวชภัณฑ์และก็เครื่องฟอกอากาศสำหรับประชาชนอย่างเร่งด่วนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ครับเร่งหารือแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันข้ามแดนกับประเทศเพื่อนบ้านแจ้งประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านให้ลดหรือว่างดการเผาในพื้นที่ป่าและก็พื้นที่ทางการเกษตรในช่วงสถานการณ์คุณภาพอากาศย่ำแย่ โดยยึดตามข้อตกลงอาเซียนนะครับว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนซึ่งสมาชิกอาเซียนทุกประเทศเนี่ยได้ลงนามร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2002 แล้วคุณผู้ชม ให้มีการเฝ้าระวังป้องปรามการลักลอบเผาป่าในเขตชายแดนของประเทศอย่างรัดกุมครับสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอย่างเพียงพอให้แก่กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่อาสาสมัครดับไฟป่าด้วยส่วนระยะยาวครับเรียกได้ว่าเพื่อการแก้ไขอย่างยั่งยืนนั้นเครือข่ายภาคเอกชนและภาคประชาชนอำเภอแม่สายเสนอให้รัฐบาลนั้นกำหนดเกณฑ์ค่ามาตรฐานของสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเพื่อประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินให้ชัดเจนครับให้จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายทำแผนรับมือสถานการณ์ผลกระทบจากปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ให้เป็นรูปธรรมแล้วก็แจ้งให้ประชาชนรับทราบเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติในอนาคตอยากให้รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ครับศึกษาผลกระทบของการนำเข้าเสรีหรือว่าอัฟตาเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งส่งผลให้เกิดการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากขึ้นแล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาการเผาป่าและก็ปัญหาหมอกควันจากการเผาพื้นที่ทางการเกษตรรวมทั้งนะครับให้พิจารณายกเลิกอัตราการเก็บภาษีข้าวโพดนำเข้า0%ให้รัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเชิญผู้ประกอบการผู้ผลิตผู้นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หารือกันครับแล้วก็ออกแนวทางแก้ไขปัญหาการเผาข้าวโพดและผลกระทบต่างๆจากการทำเกษตรร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านและมีข้อเรียกร้องสุดท้ายถึงรัฐบาลว่าอยากให้ยกระดับการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนให้เป็นปัญหาในระดับภูมิภาคอาเซียนเพื่อให้มีมาตรฐานการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกับชาติสมาชิกอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนต่อไปครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับพบจุดความร้อนในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านคุณผู้ชมพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยพบจุดความร้อนพุ่งไปกว่า 5,000 จุดเลยนะครับซึ่งก็เป็นจำนวนจุดความร้อนที่สูงที่สุดในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้านะครับได้เปิดเผยข้อมูลดาวเทียมของวันที่ 26 มีนาคมไทยพบจุดความร้อนมากที่สุดกว่า 5,570 จุดครับสูงสุดในรอบ 5 ปีจากการเก็บสถิติที่ผ่านมาขณะที่เพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมาครับครองแชมป์สูงสุดอีกครั้งกว่า 1,500 จุดครับตามมาด้วยลาวครับ 9,600 กว่าจุดกัมพูชาประมาณ 1,300 จุดเวียดนาม 870 จุดและมาเลเซียมีเพียงแค่ 22 จุดจากข้อมูลจิสด้าที่ว่านี้นะครับก็พบว่าจุดความร้อนในประเทศไทยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ป่าพื้นที่การเกษตรริมทางหลวงแล้วก็พื้นที่ชุมชนจังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุดคุณผู้ชม 3 อันดับอยู่ที่น่านแม่ฮ่องสอนและก็อุตรดิตถ์ครับ คุณผู้ชมครับสภาพอากาศช่วงนี้ร้อนจัดในหลายพื้นที่อุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนเอาไว้ด้วยมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 มีนาคมนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนโดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคอีสานก่อนตามมาด้วยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ปกลงมาคลุมนะครับถึงประเทศลาวแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะต่อไปส่งผลทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาที่ประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยเองก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะแบบนี้ครับทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วง 27-29 มีนาคม มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับเริ่มมีผลกระทบที่ภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเพื่อนครับตามมาด้วยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปพื้นที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมคุณผู้ชมอยู่ที่ภาคอีสานมีที่บึงกาฬครับสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับส่วนที่ภาคตะวันออกต้องระมัดระวังครับปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและก็ตราดครับวันที่ 28 พรุ่งนี้นะครับภาคเหนือครับเฝ้ารอฝนอยู่นะครับต้องระวังที่พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ยังไม่ขึ้นไปถึงเหนือตอนบนนะฮะภาคอีสานเนี่ยต้องระวังที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีส่วนภาคกลางครับระวังให้ดีที่ลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกสวนผลไม้ต้องระวังพายุฤดูร้อนนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดส่วนวันที่ 29 มีนาคมครับภาคเหนือยังคงอยู่ให้ระวังที่พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ภาคอีสานครับระวังที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคกลางระมัดระวังให้ดีที่นครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมและสมุทรสาครรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกยังคงต้องเฝ้าระวังครับที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดสำหรับการคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับภาคเหนืออยู่ที่ 35-40 องศาเซลเซียสภาคอีสาน 38-41 องศาเซลเซียสภาคกลาง 37-40 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออก 33-40 องศาภาคใต้ 35 ถึง 38 องศา ส่วนที่กทมและปริมณฑลคุณผู้ชมอยู่ที่ 33 ถึง 39 องศานะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรื่องของไฟป่าเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็เรื่องของฝุ่นเองปรบมือข้างเดียวไม่ดังครับรัฐทุกหน่วยช่วยเต็มที่แต่ถ้าคนยังไม่หยุดเผาป่าก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปซ้ำซากต่อไปด้วยนะครับต้องเป็นความร่วมมือระหว่างกันและกันในพื้นที่ด้วยครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องดังหลังข่าวในวันนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ